เฮ้ย น้องเกณฑ์น้องกายมามามาดูนี่ดิ มีข้อความมาท้าให้เราไปเที่ยวเชียงรายมาถึงพวกเราด้วยค่ะ
โอ้
จริงด้วย
ยจริงด้วย
เออ
หืมถ้าท้ามาแบบนี้ พวกเราก็ต้องรับคำท้าสักหน่อยแล้ว
เจอกันแน่นอน
เที่ยวข้ามภาค
ตะลุยเชียงราย เฮ้
เกเกาหัวแกๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกดกาย
ไปไหนกันครับหมามาค่ะทริป
ไป
วัน
นี้
เชียงรา
นี้นะคะเราจะพาเด็กๆนะคะข้ามภาคจากภาคกลางข้ามภาคไปยังภาคเหนือค่ะ
ย
โดยจุดหมายเรานั่นก็คืออย่างเชียงรายอย่างที่น้องเกดบอกนั่นเอง
โอ้ เชียงรายมีอะไรเที่ยวบ้างคะ
เราจะพาเด็กๆนะคะ ไปนอนโฮมสเตย์สัมผัสชีวิตของคนท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ยังพาไปทำกิจกรรมที่สนุกสนุกมากมายเลยค่ะ
หนูรู้แค่อย่างเดียวคือไป zipline
โอ้เหรอคะอ่ะเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะคะ
พร้อมมันพร้อมกัน
ติดตาม
หนูมี
ไหมคะ
คลิปได้เลยนะคะ
กระเป๋าใหม่
<laughs> อ่ะไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ไปดีกว่าค่ะ
ที ดี แปดสามสองหกพร้อมแล้วจะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติเชียง
อ่าถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวรับรถก่อนนะคะ
ทำอะไรคะ
จะไปเก็บชาค่ะ พร้อมยัง
อ๋อ
ไป
จริงเหรอ <laughs> เอ้ย นั่นมันชาที่ไหนนั่นมันทุ่งดอกไม้
อ้าว
โอ้ยไร่ชาสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ค่ะจริงๆนะ เราไม่ได้มาเก็บชานะคะ เราแค่มาถ่ายรูปเฉยๆค่ะ
<laughs>
นี่เป็นชาอะไรคะ ชาอู ชาอู
โอ้อุหลง
หอมมาก
ทำอะไรทำอะไร ฮะ
ให้นกเกาะมันจักรจีอ่ะ
<laughs> นกเกาะ เออจักรจีอะดูสิน่ารักจัง ดูวัวสองตัวคุยกันค่ะ
โม
<laughs> เขาเขาแหลมกว่านมเขาก็ใหญ่กว่าด้วยนะคะ
ของเขายานค่ะ
<laughs> แล้วของแม่แอนนะ
ยังไม่ยาน
<laughs> ตอนนี้นะฮะเราก็ยืนณจุดที่จะเล่น zipline อ่ะเดี๋ยวสวยยังไงชมคลิปครับ โอ้เกสกับอาม่าค่ะไอ้เกสกับมาม่าค่ะนี้ฮะ
สนุก
สนุกเหรอมาม่าเป็นไงเสียวไหมคะ
ไม่เสียวเลย
กรี๊ดไหมคะ
เคยกินเป็นพิธี
<laughs> ไม่กรี๊ดเป็นวิธี เอาละนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะโอ้โหโอ้โห
หนูว่าไปไม่สุด
อ๋อก็หนูตัวหนักไงอ้วนไงเกสด่านนี้เป็นด่านขี่จักรยานบนเชือกนะฮะโอ้เป็นไงเป็นไงโอ้ เออโอ้โหกู้ชีวิตค่ะ อ่า กายนอนตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> โอ้โหไม่สั่นแล้วโอ้โห โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่อะไรครับหม่าม้าค่ะ
บ่อน้ำอธิษฐานจิตค่ะ
ต้องทำยังไงครับเนี่ย
โยนเหรียญลงไปอธิษฐาน
โอ้เหรอ ลงไหมคะ
เหรอ
โอ้โหเกสลองโยนลงด้วยเก่งจริงแม่นสุดๆ
อ่ามาเที่ยวพิพิธภัณฑ์บ้านดำกันค่ะ
<laughs> เออนี่เป็นไงฮะ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่จริงนะ
ของจริงค่ะเขาถลกหนังออกมา
เออ ดูหน้าเกส <laughs> อะไรครับหม่าม้าคะอันเนี้ย
หนังงู
หนังงูอะฮะเขาวางเงินด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปขโมยเงินเขาอีกที
ไม่ได้ค่ะแม่ป๊าป๊า
ไม่ได้ <laughs> กายดูดิ
ทำไมคนจู่ยาวขนาดนี้ แต่ว่าหนูก็ปวดฉี่ไป
<laughs> โอ้อลังการมากอะอยู่ที่ไหนฮะเนี่ย
เที่ยววัดร่องเสือเต้นกันค่ะ
โอ้อลังมากเอาเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะไป
เสือเต้นเสือเต้น
เฮ้ยทำไม ทำไมกาย <laughs> โอ้ยเห็นฟงเห็นฟันหมดเลยครับหมาม้ามีลูกแก้ว
บาจะบะตงบัดบะทังพลัง
<laughs> ไหมคะลูกสวยไหม
สวย อยากไปลอยอยากไปจุดดอกไม้อ่ะ
ยืดออกมาอ่ะไปติดลูกไปเทียนประจำวันเกิดมาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
อ๋ออ่ะจุดที่ไหนอะคะเนี่ย
ตรงนี้มามาจุด
อ๋อลอยตรงนี้เหรอคะ
ใช่นะ
มีคาถาด้วยเหรอ
ใช่
อื
ระวังคว่ำนะกาย
มลอยด้วยนะคะ อืม
อ่าเช้าวันใหม่แล้วค่ะ
เกิดมานิ่งจ้า
Good morning เจ้า
<laughs> เช้านี้จะทำอะไรคะวันใหม่แล้ว
วันนี้เนี่ยเรามาทำตัวให้กลมกลืนกับชาวเขาค่ะอ่าตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกระเหรี่ยงรวมมิตรนะคะ
อ๋อแต่งชุดชาวเขาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปนั่งช้างกัน
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ไปทัวร์ช้างล่องแม่น้ำกกกันค่ะไป
โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ
แปรนแปรน
นี่ยื่นจมูกมาเลยโอ้ย
นี่จับได้โอ้ย
โอ้ย
มันจะกินอะไรเหรอ
โอ้โอ้โอ้ <laughs>
เหยียบหลังไปเลย
เหยียบเลยอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> มาม่าขาช้างบดเลยค่ะมาม่าขึ้นทีเดียวอ่ะฮะหนักค่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
แล้ว
บายบาย
โอ้ my god
เราขึ้นเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆฮะเป็นไงครับมาม่า
ดีค่ะ
ดีค่ะ
สายจนเดี๋ยวขึ้นรถไปนั่งสายอย่างนี้
เมาช้างอ่ะเกิดอาการเมาช้าง กายหิวข้าวขนาดต้องซื้อกล้วยกินเลยเหรอครับ
ไม่ใช่
อะไรครับ
เอามาให้ช้าง
เอามาช้าง
ช้างมันอยู่ข้างหลังเรา
โอเค
ไปไปตรง
เคาะหัวกายนิดนึงได้ไหม
กล้วยออกไม่ได้อะ
เอากล้วยออกไม่ได้อ่ะเดินฝั่งงวงมา
ก็
มัมมัมเร็วให้มันมัมมัม อ่าให้มันมัมมัม
เนี่ย
เอาลน เป็นไงครับกายสนุกไหมครับ
สนุก
อ่า
เที่ยวแบบเนี้ยที่กรุงเทพไม่น่ามีเนาะ
อ่า
ใช่ เราเป็นคนภาคกลางใช่ไหมคะ มาเที่ยวข้ามภาคที่จังหวัดภาคเหนือเนี่ยมันก็สนุกดีนะ
อ่า
ไปเที่ยวต่อดีกว่าไหมคะ
โอเคไปเลย
ไป
อุ้ยมีไก่อยู่ตรงนู้นด้วย
วิวดีจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะเราอยู่กันที่ Lanjia Lodge นะคะ
อ๋อคืออะไรคะเคสค่ะ
คือ
โฮมสเตย์
โรงแรม
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์แบบ
เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
ชาวเขาค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักของเรากันดีกว่านะคะ
เออ โอเคค่ะ
นั่น
อ่านี่คือห้องพักนะคะอืม ที่นี่เขาไม่มีแอร์นะคะ
ไม่มีแอร์ให้นอนพัดลม แต่เขาบอกว่าตอนเย็นไม่ว่าจะหน้าร้อนเนี่ย ก็คืออากาศเย็นค่ะ เพราะว่ามันอยู่บนเขา
อ๋อ
เย็น
ร้อนไหมคะ
มา
ไม่ร้อนนะอ่าก็จะเป็นห้องน้ำแบบ ธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะเนาะ
ค่ะ แต่แบบอาบน้
เป็นโฮเทล
อาบน้ำแล้วก็ดูวิวไปด้วยค่ะ
ำ แล้วข้างล่างจะเห็นเราไหม
แล้วเราจะเราจะอายจิ้งจกไหมคะ <laughs>
ต้องบอกว่าลันเจียหล่อนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านกิ่วการค่ะ แล้วถ้ามาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ต้องห้ามพลาดที่จะมาทำผ้าบาติกแบบชาวเขากันค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่ค่ะโอ้โห
ลายแบบนี้ก็ได้ แต่อันนี้คือเป็นลายที่แบบชาวเขาเขานิยมกัน แต่ถ้าให้เราวาด
อ๋อแต่ถ้าเราวาดนี้จะหมดวันพอดี
คงไม่เสร็จหรอกค่ะเราก็จะวาดแบบเขาให้
น้องน้องเกสก็เลยจะวาดอะไรฮะยังไงฮะ
สายมันต้องตัดว่าหัวใจ
ไม่รู้
เอาวาดหัวใจค่ะก็ก็คือเราก็วาดตามอิสระไป
แล้วก็
ใช่ตามฟรีสไตล์ได้เลย แล้วเนี่ยพวกนี้คือผ้าออกมาเขาก็จะสามารถเอามาทำตกแต่งแบบนี้ได้
อ่า อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าบาติกที่เขาทำ
สวยนะคะอ่ะเริ่มทำกันดีกว่ารูปอะไรครับกาย
ฟุตบอล
ฟุตบอลนะคะ
อ่า
มีสวยเลยของ
<laughs> สวย
สวยแล้วเก่งแล้วได้เท่านี้
สวยแล้วโอ้มาม่านี่อลังนะฮะ
มาลัง
ของมามาสวย
เออป๊าป๊าไทย
นี่ถ้ามีเวลานี่จะเอาให้เต็มผืนเลยนะ
เอออันอันนี้คือแบบอยากจบแล้วใช่ไหมฮะขี้เกียจ
เออ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาจะเอาไปต้มนะคะแล้วเรามาดูผลงานสุดท้ายคือ
ใช่แล้ว
แค่นี้ก็จบละ
เขาจะจุ่มตากจุ่มตากสามสี่รอบค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า
เอาทำอะไรกันเหรอคะ
กำลังเก็บขยะมามาว่ามันก็เหมือนช่วยโลกช่วยให้หมู่บ้านเขาน่าดูมากขึ้นนะคะ
อ๋อ
แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเคค่ะอ่ะช่วยกันเก็บขยะนะคะ
เจอขยะแล้วก็เก็บไปนะคะ
อืม
อ่าตอนนี้เรามาเที่ยวบ้านของหมู่บ้านชาวมงนะคะ ที่บ้านกิ่วการดอยหลวงกิ่วดอยหลวงค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้คือบ้านหมอผี
เฮ้ยจริงเหรอฮะ
ใช่
ใช่
หมอผีคืออะไรอ่ะ
หมอผีคืออะไรไปดูกันปะโอ
น้ำชาจากหมอ้ผี
อันนี้เป็นน้ำชาจากหมอผีนะ
เกตค่ะ
อ่า
ผีของม้งเนี่ยเขาจะสืบทอดมาจากเขาไม่ได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษแต่ว่าผีจะเป็นคนเลือกนะคะผีเขาจะผู้ช่วยอีกหนึ่งคนของหมอผีนะคะจะตีกลองประมาณสามตีให้มาอยู่กับตัว
อืมอย่างนี้นี่เอง
เรียกขวัญกลับคืนมา
อืมเรียกขวัญกลับขึ้นมา <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่รุนแรงจัง <laughs> โอ้นี่
Shake hand shake hand
ชื่ออะไรคะ
What's your name ชื่ออะไรคะ
ปรไทยค่ะ
อรไทย
อ๋อไทยฮะโอ้
แล้วน้องคนนี้ล่ะ
สอน
ณัฐสรแล้วนี่ล่ะคะชนกนางไม่มีชื่อเล่นเหรอคะ
อ่าสอน
ไม่มี
ไม่มีอ๋อนี่เขาปักงานเนี่ยน่ารักมากเลยเห็นไหมดูสิ
ไม่มีอ่ะ อ๋อเป็นผ้าเลยนะคะ
ตั้งแต่เล็กแต่เด็กแต่น้อยเนี่ยค่ะงานละเอียดงานฝีมืออันนี้เป็นผ้าปักของชาวม้งค่ะ
อืม อ๋อ อ่านี่เต้นด้วยกันได้ <laughs> <laughs> เกสเกาหัวแกกๆตอนนี้ผ้าบาติกที่ทำมามาแล้วนะคะโหน้องเกสสวยสุดเลยค่ะ ดูสิ
อันนี้ของมาม่า
อะไรของของใคร
ของหนู นี่ของหนู
แกนี่โดน
<laughs> อ่า นี่เขาก็คือไอ้ที่เราหยดไอ้ตัวขี้ผึ้งไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเขาก็จะไปต้มอีกทีหนึ่งเออสวยงามนะคะ
มันคือการทำผ้าบาติกนั่นแหละค่ะ
บาติกแปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ คือจะสวยงามได้ต้องมีฝีมือนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสองคนต้องฝึกฝน
อ่า จริงๆ น้องเกสบอกไม่เห็นต้องมีฝีมืออะไรเนี่ย แค่แค่แย่งของมาม่าเป็นของตัวเอง <laughs>
<laughs> ไปซื้อของฝากกันค่ะ เรามากันที่ร้านสุจินหมูยอเป็นร้านชื่อดังเลยนะคะ
อ่า จบทริปแล้วค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะ
สนุก สนุก
อ่า ชอบชอบอะไรบ้าง ชอบอะไรบ้าง
ชอบขี่ช้างชอบ zipline
ชอบขี่ช้าง ชอบ zipline
อ่ามาม่าชอบ Lanjia Lodge ค่ะ แล้วถ้าใครนะคะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าเชียงรายเป็นจังหวัดที่เที่ยวสนุกมาก ถ้าใครอยากมาเที่ยวสนุกสนุกแบบครอบครัวเรานะคะ พวกเราก็ขอท้าให้มาเที่ยวข้ามภาคกันค่ะ
อ่า
ข้าไปเที่ยว ได้ไปทึ่ง
ให้ลึกซึ้งทั่วไทย
ท้าเที่ยวเมืองไทยให้ไกลกว่าเดิมนะคะ รออะไรไปดิ ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ ตามพวกเราในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย